ท่านสมาชิกครับ ก่อนเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุม ท่านสมาชิกครับขอโทษนะครับ ขณะนี้มีสมาชิกมา ประชุม จำนวนหนึ่งร้อยหกสิบแปดท่าน ครบองค์ประชุมแล้วนะครับ ผมขอเปิดการประชุมวุฒิสภาครั้งที่หนึ่ง สมัยสามัญประจำปีครั้งที่สอง วันอังคารที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ระเบียบวาระที่หนึ่งเรื่องที่ประธานจะแจ้งต่อที่ประชุม หนึ่งจุดหนึ่ง รับทราบพระบรมราชโองการ ประกาศ พระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภา สมัยประชุม สามัญประจำปีครั้งที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และพระบรมราชโองการประกาศแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภาสองฉบับ ขอเชิญท่านสมาชิกโปรดยืนขึ้น เพื่อรับฟัง พระบรมราชโองการทั้งสามฉบับ
พระบรมราชโองการ พระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภาสมัยสมาสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้ไว้ณวันที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่เจ็ดในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่สภาผู้แทนราษฎร ได้กำหนดวันเริ่มสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่สอง ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ตามความในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย อาศัยอำนาจตามความในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสอง และมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชกฤษฎีกา เรียกประชุมรัฐสภา สมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่สอง ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พระบรมราชโองการประกาศแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า ตามที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภาจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนื่องด้วย พลเรือเอกชุมนุมอาจวงศ์ สมาชิกวุฒิสภา ได้ถึงแก่อนิจกรรม จึงเป็นเหตุให้ ตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาว่างลง อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สองร้อยหกสิบเก้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง พลเอกสมศักดิ์นินบรรเจิดกุล เป็นสมาชิกวุฒิสภา แทนตำแหน่งที่ว่าง ทั้งนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่เจ็ดในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พรเพชรวิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภา พระบรมราชโองการประกาศแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า ตามที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภา จำนวน สองร้อยห้าสิบ คน ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนื่องด้วยพลเอกวรเกียรติรัตนานนท์ ปลัดกระทรวงกลาโหม พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัย ผู้บัญชาการทหารเรือ พลอากาศเอกนภาเดช ทูปะเตมี ผู้บัญชาการทหารอากาศ และพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาโดยตำแหน่ง ได้พ้นจากตำแหน่งที่ดำรงอยู่ เนื่องจากเกษียณอายุราชการ จึงเป็นเหตุให้ สมาชิกวุฒิสภา ตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาว่างลง อาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่ง สองร้อยหกสิบเก้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภาแทนตำแหน่งที่ว่างดังต่อไปนี้ หนึ่ง พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหม สอง พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือ สาม พลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรส ผู้บัญชาการทหารอากาศ สี่ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่เจ็ดในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พรเพชร วิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภา
ท่านสมาชิกครับ ในวันนี้ มี ผู้ได้รับการแต่งตั้ง เป็นสมาชิกวุฒิสภา จะต้องให้ คำปฏิญาณตนก่อนเข้ารับหน้าที่นะครับ มีรายนามดังนี้นะครับ หนึ่ง พลเอกสมศักดิ์ นิลบรรเจิดกุล สอง พลเรือเอกเชิงชาย ชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือ สาม พลอากาศเอกอลงกรณ์ วรรณรส ผู้บัญชาการทหารอากาศ สี่ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภา อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้แล้ว ผมจึงขอเรียนเชิญท่าน ได้โปรดยืนขึ้น เพื่อกล่าวคำปฏิญาณตนก่อนเข้ารับหน้าที่ ตามที่ผมจะกล่าวนำดังนี้
กันนะพร้อมกันนะ
ข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์
ขอปฏิญาณว่า
ขอปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน
เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน
ทั้งจะรักษาไว้
ทั้งจะรักษาไว้
และปฏิบัติตาม
และปฏิบัติตาม
ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
ขอบคุณครับเชิญนั่งครับ